สวัสดีค่ะ ยุคนี้ข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์มันเยอะแยะแล้วก็เร็วมากๆเลยนะคะ การจะเข้าใจว่าคนเขาคิดพูดหรือรู้สึกยังไงเนี่ยเอ่อกลายเป็นเรื่องสำคัญสุดๆไปเลย
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะสำหรับธุรกิจนี่แทบจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยก็ว่าได้
วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเจาะลึกเรื่องเครื่องมือที่เขาว่ากันว่าเหมือนเป็นหูทิพย์ให้ธุรกิจได้เลยค่ะ สิ่งนั้นก็คือ Social Listening นั่นเอง
ครับผม
มาดูกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Social Listening มันคืออะไร ทำงานยังไง แล้วมันมีประโยชน์สำคัญสำคัญอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
เริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ Social Listening เนี่ยตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ
เอ่อจริง ๆ แล้ว Social Listening ก็คือการฟังเสียงผู้บริโภคบนโลกออนไลน์นี่แหละครับ แต่ไม่ใช่แค่ได้ยินนะ ต้องเป็นการตั้งใจฟังเลย
ตั้งใจฟัง หมายความว่ายังไงอะคะ
หมายถึงเราฟังว่าคนพูดถึงแบรนด์เรายังไง พูดถึงคู่แข่งเรายังไง หรือแม้กระทั่งหัวข้อกว้างๆที่เราสนใจครับ บนแพลตฟอร์มต่างๆ เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook X ไอ จี เดี๋ยวนี้ก็มี TikTok ด้วย แล้วก็เว็บบอร์ดอย่าง Pantip หรือตาม Blog ตามเว็บข่าวก็มีหมดครับ
อ๋อ คือตามฟังหมดเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ แต่ประเด็นสำคัญกว่านั้นคือ มันไม่ใช่แค่การรู้ว่าใครพูดอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ อันนั้นอาจจะแค่ monitoring
อ่า มีคำว่า monitoring โผล่มาอีก เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ
ครับ แต่ listening เนี่ยมันคือการพยายามเข้าใจให้ลึกไปกว่านั้นอีก คือเข้าใจถึงความต้องการจริง ๆ ของเขา true needs หรือความรู้สึก sentiment ว่าชอบไม่ชอบเฉยๆ กับเรื่องนั้นๆ
อืม
และเป้าหมายสูงสุดคือการหาข้อมูลเชิงลึก หรือ insights ที่ซ่อนอยู่ เพื่อเอาข้อมูลดิบพวกนั้นมาเปลี่ยนให้เป็นเอ่อความเข้าใจเชิงกลยุทธ์ ที่เอาไปใช้ต่อยอดได้จริง ๆ ครับ
ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยค่ะ แต่ทีนี้เอ่อในทางปฏิบัติล่ะคะ การจะเปลี่ยนเสียงเยอะแยะบนออนไลน์ให้กลายเป็น insights ที่ว่าเนี่ย มันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ พอจะเล่าภาพรวมคร่าว ๆ ให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ครับ กระบวนการมันก็จะมีอยู่หลายขั้นตอนนะ เริ่มแรกเลยเราต้องกำหนดเป้าหมายก่อน ว่าเราอยากรู้อะไรจากการฟังครั้งนี้ แล้วก็ตั้งคำค้นหาหรือ keywords ที่มันใช่ที่มันครอบคลุมสิ่งที่เราอยากรู้
Keywords นี่สำคัญมากเลยสิคะ
สำคัญมากๆครับ ต้องละเอียดนิดนึง อย่างสมมติเราอยากรู้เรื่องกระเพราเนี่ย เราก็ต้องดักคำว่ากระเพราที่คนชอบเขียนผิดไว้ด้วย ไม่งั้นข้อมูลตกหล่นแน่
อ๋อ ค่ะค่ะเข้าใจเลยค่ะ มีคำผิด คำพ้องเสียงอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ พอได้ keyword แล้วก็ไปตั้งค่าเครื่องมือ เลือกแพลตฟอร์มที่เราจะเก็บข้อมูล แล้วก็ให้ระบบมันทำงานไป พอได้ข้อมูลดิบมาเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วเนี่ย ขั้นตอนถัดไปที่สำคัญมากๆ คือ การคัดกรองหรือ cleansing
cleansing ข้อมูล
ครับ คือการกรองเอาข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือเป็นข้อมูลขยะออกไป ให้เหลือแต่ข้อมูลที่สะอาดที่มันมีคุณภาพจริง ๆ ก่อนจะเอาไปวิเคราะห์ต่อ
การ cleansing ข้อมูลนี้ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะกับภาษาไทยเรานี่ เอ่อมันมีความซับซ้อนเยอะ มีข้อผิดพลาดอะไรที่เจอบ่อยๆไหมคะ เวลาทำตรงนี้
จุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวังมาก ๆ เลยครับ เพราะอย่างที่เขาว่ากัน garbage in garbage out นะครับ ถ้าข้อมูลต้นทางมันไม่ดี ผลวิเคราะห์มันก็จะเพี้ยนไปด้วย
ขยะเข้าขยะออกนั่นเอง
ถูกต้องครับ ภาษาไทยเรามีความกำกวมสูง มีการใช้คำประชดประชัน เสียดสี บางทีเครื่องมือมันก็จับ sentiment พลาดได้ง่าย ๆ เลยนะ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ บางทีชมเหมือนด่าด่าเหมือนชม
ประมาณนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยีที่ดี แล้วก็ต้องมีคนคอยตรวจสอบ คอยสอนเครื่องมือควบคู่กันไปด้วยครับ หลังจากได้ข้อมูลสะอาดแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการวิเคราะห์ เช่น ดูว่าเทรนด์เป็นยังไง คนรู้สึกยังไงกันแน่ sentiment analysis เพื่อสกัดหา insights ออกมา แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่การลงมือทำหรือ action จริง
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องเลยนะคะเนี่ย
ๆ ใช่เลยครับ ต้องย้ำว่ามันเป็นกระบวนการต่อเนื่องนะ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ เพราะโลกออนไลน์มันเปลี่ยนเร็วมาก เทรนด์เปลี่ยน ภาษาที่คนใช้ก็เปลี่ยน เราต้องคอยกลับมาทบทวน ปรับ keyword ปรับการวิเคราะห์อยู่เรื่อยๆครับ
เข้าใจค่ะ แล้วประโยชน์ที่ได้จากการทำ Social Listening แบบจริงจังเข้มข้นแบบนี้ มีอะไรที่เห็นผลชัดๆ บ้างคะ
โอ้โห ประโยชน์นี่เยอะมากเลยครับ เอาหลักๆ เลยนะ อย่างแรกคือ เราจะเข้าใจลูกค้าได้ลึกซึ้งขึ้นมากๆเลย รู้ว่าจริง ๆ แล้วเขามีปัญหาอะไร pain points หรือมีความต้องการอะไรที่ยังไม่มีใครตอบสนอง unmet needs ซ่อนอยู่
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับ สมมติลูกค้าอาจจะบ่นเยอะมากว่ารอคิวนานจังเลย อันนี้คือ pain point ที่เราเห็น แต่พอเราทำ listening ลึกลงไป อาจจะเจอ insight ว่าจริง ๆ แล้วความต้องการที่ซ่อนอยู่ true need ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นแค่ต้องการรู้เวลารอที่แน่นอน หรือขอแค่มีอะไรให้ทำระหว่างรอ ไม่ใช่สักแต่ว่าเร็วอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองทะลุแค่คำบ่นผิวเผิน ไปให้ถึงความต้องการจริง ๆ ที่อยู่ข้างใต้นั้น
ถูกต้องครับ นอกจากเรื่องเข้าใจลูกค้าแล้ว ยังช่วยเรื่องการจัดการชื่อเสียงของแบรนด์ หรือการรับมือกับวิกฤตได้เร็วขึ้นด้วย เพราะเราเหมือนมีเรดาร์คอยจับสัญญาณเตือนก่อนที่เรื่องมันจะลุกลามบานปลายกลายเป็นดราม่าใหญ่โต
อันนี้สำคัญมากในยุคโซเชียลเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็ยังใช้วิเคราะห์คู่แข่งได้รอบด้านเลยนะทำให้เราเห็นว่าในสายตาผู้บริโภคจริง ๆ เนี่ย คู่แข่งเรามีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหน มีโอกาสอะไรที่เราจะเข้าไปแทรกได้บ้าง
อืมอืม
และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ เราสามารถเอา feedback จริง ๆ จากลูกค้าเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาสินค้าหรือบริการของเราให้มันดีขึ้น ให้มันตรงใจมากขึ้นได้จริง
อย่างเช่นเอาไปปรับปรุงสินค้าเลยเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ ผมเคยเจอเคสที่แบรนด์สินค้าอุปโภคบริโภคแบรนด์หนึ่งทำ Social Listening แล้วพบว่าลูกค้าไม่ได้แค่บ่นเรื่อง packaging ที่เปิดยากนะ แต่ insight ลึก ๆ คือเขากังวลเรื่องความสะอาด ความปนเปื้อนเวลาเปิดใช้งานครั้งแรก
โห ไม่น่าเชื่อ
ครับ พอได้ insight นี้มาเนี่ยเขาก็เอาไปปรับปรุงดีไซน์ฝาเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่หมดเลย เพื่อแก้ปัญหาตรงจุดนั้นจริง ๆ อันนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าข้อมูลจาก Social Listening มันจะไปได้ไกลถึงขั้นช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ขนาดนี้
ได้สิครับ จริง ๆ แล้วข้อมูลหรือ Insights จาก Social Listening เนี่ย มันมีประโยชน์กับทุกส่วนขององค์กรเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ฝ่ายการตลาดหรือ พี อาร์ อย่างที่หลายคนเข้าใจ
หมายถึงฝ่ายอื่น ๆ ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ อาร์ แอนด์ ดี อย่างที่ยกตัวอย่างไป ฝ่ายบริการลูกค้า ฝ่ายขาย หรือแม้กระทั่งผู้บริหารที่ต้องวางแผนกลยุทธ์ หรือฝ่ายพัฒนาธุรกิจใหม่ๆ ก็ใช้ประโยชน์ได้หมดเลย ดังนั้นการแชร์ Insight ที่ได้มาข้ามแผนกเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ควรจะมีการทำงานร่วมกัน
เข้าใจค่ะ ทีนี้ขอวนกลับมาคำที่อาจารย์พูดค้างไว้ตอนต้นนิดนึงค่ะ คือคำว่า social monitoring ที่มักจะได้ยินคู่กับ social listening บ่อยๆ สองคำนี้มันต่างกันยังไงคะ
อ๋อครับ สองคำนี้คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ แต่จริงๆ แล้วมันต่างกันพอสมควรเลยนะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ social monitoring เนี่ย มันเหมือนยามเฝ้าระวังครับ
ยามเฝ้าระวัง
ครับ คือหน้าที่หลักคือการคอยติดตาม track แล้วก็รวบรวมพวก mentions หรือข้อความที่พูดถึงแบรนด์เราแบบทันทีทันใด หรือ real time เป้าหมายหลักคือเพื่อตอบสนอง react อย่างรวดเร็ว เช่น มีคนทวีตถามปัญหา ก็เข้าไปตอบ มีคน complain ก็เข้าไปดูแล ขอบเขตมันจะค่อนข้างแคบหน่อย คือเน้นที่แบรนด์ตัวเองเป็นหลัก
เหมือนเป็นการตั้งรับ คอยดูว่ามีใครพูดถึงเราบ้าง แล้วก็เข้าไปตอบใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันจะตอบคำถามพื้นฐานว่าเกิดอะไรขึ้น what ที่ไหน where เมื่อไหร่ when แล้วก็ใครเป็นคนพูด who
แล้ว social listening ล่ะคะ ต่างกันยังไง
ส่วน social listening เนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบต่อ ก็คงเหมือนนักสืบหรือนักวิเคราะห์มากกว่าครับ
นักสืบ นักวิเคราะห์
ครับ คือมันไม่ใช่แค่การรวบรวมข้อมูล แต่เป็นการนำข้อมูลที่ได้จาก monitoring ซึ่ง monitoring ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเก็บข้อมูลให้ listening และจากแหล่งอื่น ๆ มาวิเคราะห์หาความเชื่อมโยง หา pattern เพื่อทำความเข้าใจภาพรวมหรือ macro view
อ๋อ มองภาพใหญ่กว่า
ใช่ครับ มองภาพใหญ่กว่า เพื่อหาคำตอบว่าทำไมสิ่งนั้นถึงเกิดขึ้น คนถึงพูดแบบนั้น รู้สึกแบบนั้น และที่สำคัญคือแล้วยังไงต่อ จากข้อมูลนี้เราควรจะวางแผนหรือปรับกลยุทธ์ระยะยาวของเรายังไงต่อไป มันเลยเป็นแนวเชิงรุกมากกว่า แล้วขอบเขตก็จะกว้างกว่าด้วย คือดูทั้งแบรนด์เรา คู่แข่ง อุตสาหกรรม หรือเทรนด์ใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวข้อง
เข้าใจแล้วค่ะ Monitoring เหมือนเก็บข้อมูลพื้นฐาน ตอบ what where when who แต่ listening คือเอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ต่อ เพื่อตอบ why กับ so what
ถูกต้องครับ อาจจะพูดให้เห็นภาพชัดขึ้นคือ monitoring เป็นเหมือนส่วนหนึ่ง หรือเป็นรากฐานของ listening ก็ได้ การที่เราทำแค่ monitoring อย่างเดียว มันก็เหมือนเราคอยวิ่งตามแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือตามดับไฟไปเรื่อย
แต่ไม่ได้หาสาเหตุของไฟไหม้
ๆ ใช่ครับ แต่การทำ listening เนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา หรือมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ทำให้เราแก้ปัญหาที่ต้นตอ หรือสร้างความได้เปรียบที่มันยั่งยืนกว่าได้ครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ สรุปได้ว่า Social Listening นี่มันไม่ใช่แค่เครื่องมือติดตามกระแส หรือไว้ดูว่าใครด่าเราบ้างแล้วนะคะ แต่มันเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางที่สำคัญมาก ๆ ในยุคที่ลูกค้าเป็นศูนย์กลาง customer centric แล้ว ทุกอย่างมันก็หมุนเร็วมาก ๆ บนโลกดิจิทัล
ครับผม
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่ามันกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ธุรกิจต้องมีไปแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่มีก็ดีเหมือนเมื่อก่อน
ถูกต้องเลยครับ แนวโน้มมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่ก็มีข้อควรจำนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
เครื่องมือ Social Listening ดี ๆ อย่างเดียวเนี่ย มันยังไม่พอหรอกครับ ความสำเร็จจริง ๆ มันขึ้นอยู่กับทักษะการวิเคราะห์ ของคนที่จะเอาข้อมูลนั้นมาตีความ มาหา Insight ให้เจอ
อ๋อ คนก็ยังสำคัญที่สุด
ใช่ครับ คนสำคัญมาก แล้วก็อีกอย่างคือวัฒนธรรมองค์กรด้วยครับ องค์กรต้องเปิดใจรับฟังข้อมูลจริง ๆ แล้วก็พร้อมที่จะนำ Insight ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ในการทำงานจริง ๆ ไม่ใช่ฟังแล้วก็เอ่อวางไว้เฉย ๆ
จริงค่ะ ต่อให้มีข้อมูลดีแค่ไหน ถ้าไม่เอาไปทำอะไรต่อก็ไม่มีประโยชน์
แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนพัฒนาคนให้มีทักษะการวิเคราะห์ และการสร้างวัฒนธรรมการฟังในองค์กรเนี้ยสำคัญไม่แพ้การลงทุนซื้อเทคโนโลยีแพง ๆ เลยครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดต่อนิดนึงนะครับว่า ในโลกที่ข้อมูลมันท่วมท้นขนาดนี้ การแค่เก็บข้อมูลได้เยอะๆเนี่ยมันอาจจะไม่พอแล้ว
ค่ะ
คำถามคือ มันยังมีความต้องการเชิงลึก หรือมีสัญญาณของเทรนด์ใหม่ ๆ อะไรอีกบ้าง ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดในบทสนทนาเหล่านั้น รอให้เราไปค้นพบจากการฟังอย่างตั้งใจอย่างแท้จริง